มันมีคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินและไม่รักษาแผ่นดินอยู่ที่ใดบ้างและเป็นใครบ้างที่ประชาชนและบ้านเมืองต้องตามเช็คบิลคนเหล่านั้นครับ เพราะฉะนั้น มันก็มีเพียงเวทีความจริงหนึ่งเดียวนี่แหละครับ ต้องขอบคุณพี่สนธิ ชาวเอสทีวีมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินและพวกเราทุกคนครับที่สนับสนุน ให้มีเวทีแบบนี้ จึงทำให้ความจริงปรากฏแม้ว่ามันจะนานเท่าไหร่พวกเราก็อดทนรอและสู้เพื่อพิสูจน์ความจริงครับ มีหลายคนออกมาในทำนองที่โอ้เห็นใจระดับนายกรัฐมนตรีต้องไปติดคุก สมุนริ้วล้อก็ออกมาโดยเฉพาะคนภูมิต่ำ เนี่ยนายภูมิต่ำก็บอกว่าโอ้นี่เป็นวีรบุรุษของระบอบประชาธิปไตยหนีไปสิบเจ็ดปีกลับมานึกว่าจะสำนึกผิดท่านทรงลดโทษให้หนึ่งปีแทนที่มันจะไปติดคุกหนึ่งปี แล้วมึงเสือกไปทำอะไรเนี่ยสองปีกว่าไม่ยอมไปติดคุกเนี่ย มันไปทำอะไรเนี่ยสองปีมึงทั้งไม่ยอมรับโทษจำคุกมึงโกงแม้กระทั่งท่านพระราชทานอภัยโทษแล้วมึงยังเสือกโกงต่อไปอีกคือโกงอายุเวลาการจำคุกคือกูจะไม่จำคุกไงครับ ไอ้ที่มึงบอกว่ามึงจำคุกมาแล้วสิบวันเนี่ย ศาลไม่ได้ยินเลยครับ ศาลไม่รู้เรื่องด้วยและไม่รับทราบด้วยก็แสดงว่าที่มึงอ้างมาเนี่ยตอแหลไหมครับเนี่ยและก็เป็นคดีแรกครับที่ศาลมีคำพิพากษามีหมายจำคุกส่งไปจำคุกแล้ว ไอ้บ้านี่แม่งไปถึงยังไม่ได้ทันจำคุกยังไม่ได้ลงไม่ได้ตัดผมไม่ได้แต่งชุดนักโทษไม่ได้ลงอะไรไปพอไปวันแรกมันบอกวันแน่นหน้าอกเข่าอ่อนหายใจไม่ออกขอไปโรงพยาบาลเลย มันจะหายใจออกได้ไงเพราะมันไม่ใช่บ้านจันทร์ส่องหล้ามันเป็นเรือนจำที่เขาไว้ส่องหมาเท่านั้นเอง ก็ไอ้ห่าพอเห็นคุกมันก็เข่าอ่อนสิวะ ก็ไม่ได้ติดคุกเลยครับแล้วก็เกิดขบวนการ ให้เรือนจำเจ้าหน้าที่เรือนจำพยาบาล ออกคำรับรองเป็นเท็จทั้งนั้น มันก็ยังมีข้าราชการเลวๆที่จะยอมไปติดคุกแทนไอ้ทักษิณอีกนี่คือประเทศไทยครับทั้งหมดนี้นะครับผมคิดว่ามันไม่มีใครทำไม่มีใครไปกลั่นแกล้งเขาเลยเขาทำตัวของเขาเองครับแล้วคนแบบนี้นะครับมันไปอยู่ที่ไหนนะครับมันก็เป็นแบบนี้แหละครับขนาดหนีไปสิบเจ็ดปีแล้วนึกว่าจะสำนึกผิดกลับมาก็ยังมาทำ สันดานเดิมนิสัยเดิมอยู่ครับพี่น้องครับ สำหรับคุณภูมิต่ำ เขาก็บอกว่าทักษิณเนี่ยเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตย ไม่มีวีรบุรุษคนไหนนะครับของระบอบประชาธิปไตย ที่โกงและยอมรับว่าตัวเองโกงมีไหมครับคนโกงได้รับยกย่องเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตย ลูกสาวออกมาแถลงเลยโอ้น้ำตาน้ำตาซึม ว่าวันนี้พ่อก็เป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์คนแรกที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่ติดคุกก่อนจะมายกย่องพ่อตัวเองลืมไปดูว่าพ่อแกนี่ไม่ใช่คนแรกแล้วพี่น้องฟังเรื่องราวรู้จักเรื่องราวของทักษิณ ที่โกงบ้านกินเมืองทำความชั่วมาตลอดเนี่ย ไอ้หน้าอย่างเงี้ยมันสมควรจะเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตยไหมครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ทั้งโลกเนี่ยครับท่านดูสิครับเขาจัดให้เป็นผู้นำที่เลวที่สุด อันนี้แหละคือพ่อคุณอุ๊งอิ๊งพ่อคุณได้สร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้นำที่เลวที่สุดในโลก เพราะนั้นระหว่างวีรบุรุษกับทรชนของระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเขาควรจะได้รับ สมญานามและได้รับการยกย่องเป็นอะไรขอให้พี่น้อง ตัดสินเองและก็บอกกันต่อๆไปว่าคนผู้นี้สมควรจะเป็นวีรบุรุษหรือทรชนประชาธิปไตยครับ ต้องขอบคุณพี่น้องที่พวกเรา เป็นชมรมของคนที่รักความจริงเป็นหนึ่งเดียว เพราะมีคนแบบท่านนี่แหละครับ บ้านเมือง ถึงจะอยู่ได้ ถึงจะเจริญต่อไปได้อุ๊งอิ๊งออกไปทักษิณติดคุก เอาอุ๊งอิ๊งออกไปทักษิณติดคุกอุ๊งอิ๊งออกไปทักษิณติดคุกมันจึงปรากฏเป็นจริงครับเพราะพวกเราครับขอบคุณมากครับ